ศัพท์สอนรวย
สวัสดีครั
สวัสดี
บ
จ้าพี่ต้องการห้องที่ดีที่สุดแพงที่สุดห้องโสดอ่ะ
พอดีคุณพี่ไม่ได้จองห้องไว้ล่วงหน้าครับห้องก็เลยเต็มแล้ว แต่ว่าผมมีห้องที่ดีและใกล้เคียงกับห้องที่คุณพี่ต้องการนะครับ พี่จอยครับบอมแก้ไขปัญหาแบบนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ถูกอ่ะอย่าเอาห้องสูตร
ตอบแบบนี้ถือว่าดีมาก เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะสำหรับกรณีที่มีลูกค้า walk in หรือว่าเดินเข้ามาใช้บริการโดยที่ไม่ได้จองล่วงหน้าค่ะ มีหลายธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ท มักจะมีลูกค้าประเภท walk in หรือลูกค้าหรือผู้ใช้บริการที่มาโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า ซึ่งผู้ที่ทำธุรกิจก็จะต้องรู้จักมีแผน หรือเตรียมตัวต้อนรับและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ดีค่ะ ไม่ใช่แค่ธุรกิจโรงแรมหรือรีสอร์ทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายสินค้าร้านอาหาร คลินิกเสริมความงามหรืออีกหลายธุรกิจก็มักจะมีลูกค้า walk in เข้ามาซื้อสินค้าหรือใช้บริการค่ะ จะบอกคุณผู้ชมให้ค่ะว่าสำหรับลูกค้า walk in พวกนี้นะคะ ถ้าเราต้อนรับเขาดีพูดจาถูกหูเอาอกเอาใจดีๆ ก็อาจจะกลายมาเป็นลูกค้าประจำของเราในวันหน้าก็ได้ นั่นหมายถึงเราจะมีเงินมากขึ้น รวยรวยรวยรับเศรษฐกิจอาเซียนยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันอังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ